ยิ่งเดินลึกเข้าไป ป่าก็ยิ่งแสดงตัวตนของมันชัดขึ้น เสียงกระซิบปริศนาลอยมากับสายลม มันไม่ใช่เสียงสัตว์หรือเสียงลม แต่คล้ายกับเสียงสวดมนต์โบราณที่แผ่วเบา ดรจูเลียนพยายามใช้เครื่องบันทึกเสียงไฮเทคเพื่อจับคลื่นเสียงนั้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมีเพียงความว่างเปล่า ราวกับว่าเสียงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในมิติทางกายภาพ แต่มันดังก้องอยู่ในโสตประสาทของพวกเขาโดยตรง เป็นการสื่อสารจากป่าที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจทำความเข้าใจได้ เบื้องหลังม่านน้ำตกที่ซัดสาด พวกเขาค้นพบถ้ำที่ซ่อนเร้นจากโลกภายนอก ภายในถ้ำนั้นคือหลักฐานที่น่าทึ่ง จิตรกรรมฝาผนังโบราณที่วาดด้วยสีฝุ่น บอกเล่าเรื่องราวของสัตว์ในจินตนาการ ที่มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างตัวมอม สัตว์อารักษ์ในตำนานล้านนา